สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
ขอต้อนรับเข้าสู่ True Kick Life Learn at Home สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะมาพบกับคุณครูต่ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูต่ายมากับข้อสงสัยอีกแล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเด็กๆสามารถบอกครูต่ายได้แล้วว่า การดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรา และการใช้งานให้ถูกวิธีเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งครูต่ายไปปฏิบัติตามได้ที่เด็กๆแนะนำครูต่ายมาแล้วนะทำความสะอาดคอมพิวเตอร์หลังใช้งาน ต้องมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยหรือผู้ใหญ่อยู่ด้วยเวลาใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่เวลาที่จะเปิดปิดคอมพิวเตอร์โดยใช้ปุ่ม power เนี่ยคุณครูต่ายนะก็จะต้องมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง แต่วันนี้ค่ะครูต่ายมีข้อสงสัยอีกแล้วค่ะเด็กๆครูต่ายอยากรู้ค่ะว่าเวลาที่เราทานมะนาว สมมติเราบีบมะนาวเข้าปากเนี่ยปุ๊บมะนาวแบบนี้เลยนะ เด็กๆขามะนาวเนี่ยมีรสชาติยังไงหืมเปรี้ยวใช่ไหมไหนทำหน้าเปรี้ยวให้ครูต่ายดูหน่อยค่ะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆใช้อวัยวะส่วนไหนในร่างกาย ที่สามารถบอกครูต่ายได้เมื่อกี้ว่า มะนาวมีรสเปรี้ยว ตาเหรอ หูเหรอคะ หรือจมูก หรือลิ้น หรือผิวหนัง อะไรนะคะ อุ๊ย แลบลิ้นกันใหญ่เลย อ๋อ ใช้ลิ้น ใช้ลิ้นในการรับรสชาติอาหาร แต่เอ๊ะ เด็กๆ ตอนเนี้ย เด็กๆมองเห็นหน้าครูต่ายไหมคะ เห็นใช่ไหม ครูต่ายกำลังทำอะไรอยู่ ครูต่ายกำลังทำอะไรอยู่คะ อ่า ตอบได้ด้วย อ่ะ ครูต่ายเป็นยังไงคะ ครูต่ายเป็นยังไงคะ อ้าว ทำไมเด็กๆตอบได้หมดเลยล่ะ ว่าครูต่ายยิ้ม ครูต่ายเสียใจ ครูต่ายดีใจ เด็กๆรับรู้จากอวัยวะส่วนไหนคะ จมูกเหรอ เมื่อกี้จมูกบอกเด็กๆเหรอ เอ้า ทำไมโบกมือกันอย่างนี้ล่ะ หรือว่าลิ้น อ้าว โบกมืออีกแล้ว หรือว่าหู อ้าว ส่วนไหนคะ ไหนชี้ให้ครูต่ายดูหน่อย ตาใช่ไหม เพราะเราใช้ตาในการดู เมื่อกี้ที่ครูต่ายแสดงท่าทางอาการเด็กๆก็เห็นจากการใช้สายตาโดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดเด็กๆก็บอกได้ใช่ไหม ว่าครูต่ายมีอารมณ์และความรู้สึกอย่างไร สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ เขาเรียกว่าอวัยวะรับสัมผัส ไหนพูดสิคะ อวัยวะรับสัมผัส ใช่ เป็นการรับสัมผัสทั้งห้าส่วนนะ เช่น เราอยากมองเห็นอะไร เราจะใช้ตา เราได้กลิ่นหอมๆของดอกไม้ กลิ่นหอมๆ เวลาอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ ได้มาจากส่วนไหนคะ จมูกนะคะ หรือรสชาติของอาหารก็ได้มาจากลิ้นนะคะ หรืออากาศร้อน อากาศหนาว อากาศเย็น ผิวหนังของเราที่ปกคลุมอยู่เนี่ย ก็จะเป็นตัวบอกเราได้ว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรนะคะ ถ้าใครเก่งๆอย่างนี้นะ เผื่อบางคนยังจำไม่ได้ บางคนที่จำได้แล้วก็เยี่ยมมาก แต่ถ้าใครยังจำไม่ได้นะ วันนี้ครูต่ายมีเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงค่ะ อ่า เป็นเพลงอวัยวะรับสัมผัส เดี๋ยวเราไปดูเพลงพร้อมกันเลยนะคะ
ข้อมูลรอบตัวเรา มีอยู่เป็นหมื่นเป็นพัน แต่จะทำอย่างไรให้พบกัน สำคัญที่ประสาทสัมผัสของเรา ตามีไว้ดูส่วนหูมีไว้ฟัง จดจำให้ขึ้นใจ รสรับรู้ได้ด้วยลิ้นกลิ่นใช้จมูกหายใจ ร่างกายสัมผัสร้อนเย็น ตามีไว้ดูส่วนหูมีไว้ฟัง จดจำให้ขึ้นใจ รสรับรู้ได้ด้วยลิ้นกลิ่นใช้จมูกหายใจ ร่างกายสัมผัสร้อนเย็น จำไว้ให้ดีเถิดนะ ประสาทสัมผัสของเรา เอาไว้รับรู้ข้อมูล ตาหูจมูกลิ้น ร่างกายของเรา เอาไว้รับรู้ข้อมูล
เอาละค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของอวัยวะรับสัมผัสมาแล้วใช่ไหม วันนี้นะครูต่ายจะให้เด็กๆใช้อวัยวะรับสัมผัสหนึ่งอย่าง ที่ใช้ในการดูรูปภาพนี้ของคุณครูต่าย เด็กๆคะตอนนี้เด็กๆเห็นรูปภาพของคุณครูต่ายแล้วใช่ไหมคะ โอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย อืมในป่าทำไมถึงคิดว่าอยู่ในป่าล่ะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะเหรอ อ่าแล้วก็มีสัตว์ต่างๆเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่เด็กๆต้องช่วยครูต่ายค่ะ เราจะใช้สายตาในการช่วยดูหน่อยค่ะว่าเด็กๆเห็นพี่คลิก อยู่ตรงไหนบ้าง มีใครตอบได้บ้างไหมคะ ใครตอบไม่ได้นะ หรือใครไม่รู้ว่าจะบอกครูต่ายยังไง จะสื่อสารกับครูต่ายยังไงเนี่ยว่าพี่คลิกอยู่ตรงไหน ชี้ให้คุณพ่อคุณแม่ดูเลยก็ได้ค่ะ ว่ารูปภาพที่หนูเห็นเนี่ย หนูเห็นพี่คลิกอยู่ตรงไหนบ้าง โอ้บางคนบอกครูต่ายเห็นแล้วนะ ใครเห็นพี่คลิกหนึ่งรูป สองรูป ตรงไหนนะ มีบนบนเหรอคะ สามรูป ครบหรือยังคะ ยังไม่ครบเหรอ เจอเยอะเลยเหรอคะ มีซ่อนตัวด้วยเหรอคะ มีอยู่บนอากาศด้วยเหรอคะ เยอะไหมคะ ว้าว เด็กหลายคนชี้บอกครูต่ายเยอะมากเลย ข้างบนตรงนั้นเหรอ ตรงนี้เหรอคะ ตรงนู้นเหรอคะ ด้านข้างเหรอคะ ด้านซ้ายมีไหมคะ ด้านขวามีไหมคะ ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะ เจอพี่คลิกครบแล้วใช่ไหมคะ ครูต่ายไม่เฉลยนะว่ามีพี่คลิกในรูปภาพทั้งหมดกี่รูป เดี๋ยวเราไปดูภาพที่สองกันเลยค่ะ เหมือนเดิมนะ เราจะใช้อวัยวะรับสัมผัสของเราก็คือตา ครูต่ายจะพาเด็กๆมาเที่ยวที่ไหนคะเนี่ย บางคนบอกเป็นสวนสาธารณะ บางคนบอกว่ายังอยู่ในป่าเหมือนเดิมเหรอ ได้หมดเลยตามจินตนาการใช่ไหมอ๋ออาจจะเป็นเสือรูปปั้นก็ได้นะ ใครจะไปรู้รูปภาพนี้ค่ะ มีพี่แทนซ่อนอยู่ เด็กๆลองช่วยใช้นิ้วมือชี้ให้ครูต่ายดูสิคะ เห็นพี่แทนอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง บางคนชี้ขึ้นแบบนี้เหรอ ด้านไหนอะ ข้างบนเหรอคะ ตรงไหนอีกคะ มีด้านซ้ายด้วยเหรอคะ ด้านขวาด้วยเหรอคะ ข้างหน้ามีไหมคะ ถ้าครูต่ายเลี้ยวซ้ายลงไปข้างล่างนี้เจอไหมคะ เยอะเลยเหรอคะ ว้าว น่าสนุกแล้วสิ เจอครบหมดหรือยังคะ ครบแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวพาไปดูรูปที่สามค่ะ นี่ ที่นี่คือที่ไหนใครทราบบ้างคะ อืม ห้องแลบของคุณปู่ คุณปู่เป็นนักวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นเขาชอบประดิษฐ์สิ่งของใช่ไหมคะ เด็กๆ ช่วยบอกครูต่ายหน่อยสิ เด็กๆ เห็นคอมพิวเตอร์ไหม คอมพิวเตอร์อยู่ตรงไหนบ้าง เฮ้ย บางคนทำมือแบบนี้ แบบนี้ด้วยเหรอ ข้างบนเหรอ ข้างล่างด้วย ว้าว เยอะจริงๆด้วย ซ้ายก็มีเหรอ โอ้ ขวาด้วยเหรอ ว้าว ชักสนุกแล้วสิ ให้เวลาอีกสามวิ เจอครบหรือยังคะ ครบแล้วใช่ไหม เก่งมากๆค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะเด็กๆได้ทำกิจกรรมกับคุณครูต่ายหลายกิจกรรมเลย ไปฟังเพลงอวัยวะรับสัมผัสตอนนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ อวัยวะรับสัมผัสทั้งห้าส่วนของเรามีอะไรบ้างคะ ตามีไว้ ดูส่วนหูมีไว้ ฟัง จดจำให้ขึ้นใจ รับรสชาติด้วย ลิ้น กลิ่นใช้จมูกหายใจ ร่างกายสัมผัสร้อนเย็น แค่นี้เองเด็กๆก็จะสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเราได้ และที่สำคัญนะคะ เมื่อกี้ที่ครูต่ายให้เด็กๆไปหาพี่คลิก ไปหาพี่แทน และไปหาคอมพิวเตอร์ เด็กๆก็สามารถบอกทางได้ถูกหมดเลย สามารถบอกได้ว่ารูปภาพไหนรูปทรงไหนเป็นพี่คลิก รูปไหนคือพี่แทน และรูปไหนคือคอมพิวเตอร์ และภารกิจสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ เด็กๆคะคุณครูต่ายมีหนึ่งภารกิจให้ทำ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ อ่าภารกิจอันนี้นะคะจะเป็นการทดสอบความเข้าใจของเด็กๆว่าเด็กๆเนี่ยสามารถใช้ตาในการดู แล้วก็เชื่อมโยงความสัมพันธ์ได้หรือเปล่า ภารกิจวันนี้อยู่ที่หน้า หกสิบห้า ค่ะ มีเลข หก นำหน้าเลข ห้า นะคะ เด็กๆจะสังเกตดูว่าด้านบนคุณครูต่ายจะมีเงามาให้ใช่ไหม อ่า แล้วด้านล่างจะเป็นรูปภาพของเงา มีรูปภาพอะไรบ้างที่ครูต่ายให้มา มีคอมพิวเตอร์ มีแมว มีคุณโรโบโต และก็มีพี่แทน เด็กๆลองดูนะว่าเงาของภาพไหน เป็นแบบไหน ถ้าเงาไหนเหมือนกัน เด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ให้ตรงกันแค่นี้เอง ได้ไหมคะ โอเคค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูต่ายมีอะไรมาฝากอีก เดี๋ยวพบกันใหม่กับ Two Kick Life Learn at Home วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไปวันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี